ครับขอบคุณครับพี่น้อง พี่น้องครับ มากันทำไม มีบ้านมีช่องไม่รู้จักอยู่ เงินทองก็ไม่ได้สักบาท โรคจิตหรือยังไง มันเรื่องอะไรกัน ความจริงอยู่ที่ไหนความต้องการของเราอยู่ที่ไหน โปรดดูรูปต่อไปนี้ครับเชิญคลิปขึ้นครับ พี่น้องครับ การบิดเบือนของสื่อมวลชนสากลยังไม่เคยหยุดยั้ง เขาบอกว่าการชุมนุมล่าสุดของเรามีแค่150,000ดูรูปต่อไปนี้
มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆว่านี่คือแผ่นดินนี้แผ่นดินนั้นเป็นตำนานผู้คนมียิ้มพิมพ์ใจจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินไทย
แผ่นดินนี้มีเจ้าของ
บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าว
เมื่อใดที่เรารู้สึกว่า
ขอยืนสู้เพื่อวันใหม่
มึงทรยศกู
วันที่เข้ามา
เราจะยืนขึ้น
ถึงคุณวันนั้นสดใส
ผู้คนรุ่นใหม่แบ่งหัวใจให้แก่กัน
อาจารย์ขวัญขึ้นมาหน่อยดิฮะมาบรรยายที่ไหนเนี่ย22 ธันวา 17 นาฬิกา
มีประเพณีโบราณสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่วันลอยกระทงของไทยในคืนเพ็ญเดือน12 วัฒนธรรมยืนยาวผู้คนรักใครปองดอง
นี่คือภาพ จากโดรนนะฮะ 17 นาฬิกาวันที่ 22
เอาไทยทั้งพ้องพี่น้องกันชายอื่นไกล
บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าว
แต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่
ด้วยพลังอะไรครับ คนทั้งหมดนี้ถูกเงินจ้างมาเหรอครับ
ถึงคุณวันนั้น
นี่คือพลังของประชาชน
ผู้คนรุ่นใหม่สำนึกในคุณแผ่นดิ
ของความรักในประเทศชาติ
น สามัคคีสามัคคีประเทศไทย สามัคคีสามัคคีประเทศไทย
นี่เป็นเวลา 17 นาฬิกาที่ ราชดำเนิน ใช่ไหม เป็นไปได้ยังไงครับ
มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆว่านี่คือแผ่นดินนี้แผ่นดินนั้นเป็นตำนานผู้คนมี
ทำไมคนจำนวนนี้ ถึงมาได้ขนาดนี้ครับ
พิมพ์ใจจงบอกเขาไปว่า
เขามาในความรักชาติรักแผ่นดิน
บางทีก็เหน็บหนาว
หิวโหย
แต่เราไม่
แต่จิตใจแววตามุ่งมั่น เอาบ้านเอาเมืองเอาอนาคตคืนมาให้กับลูกหลาน
ผู้คนรุ่นใหม่แบ่งหัวใจให้แก่กันเรามีตะวันดวงเดียวไม่มีพระจันทร์ดวงใดสว่างสดใสเท่าเรามองจากมุมนี้มุมที่มีใจ
นี่ไม่ใช่มดนี่ไม่ใช่อนู นี่คือประชาชน
สามัคคีประเทศไทยเรามีตะวันดวงเดียวไม่มีพระจันทร์ดวงใดสว่างสดใสเท่าเรามองจากมุมนี้ มุมที่มีใจ
ภาพที่ไหนบ้าง
แห่งความ
เอาบรรยายดิ
พวกเราน้องพี่สามัคคีประเทศไทย
เอาภาพที่บันทึกขวัญบรรยายดิ
ไม่มีพระจันทร์ดวงใด
สวัสดีครับพี่น้อง
สดใสเท่าเรามอง
อันนี้ถือเป็นเวลาที่แน่นที่สุดนะครับอยู่ระหว่าง5 โมงเย็นถึง6 โมงเย็น อันนี้ใน6หย่อมของพวกเรานะครับในกทมเนี่ยปรากฏว่าราชดำเนินรักษาแชมป์ครับแน่นมากๆแน่นที่สุดแถวๆนี้5 คนต่อตารางเมตรได้ ยาวเหยียด น่าจะเฉียดสู้ๆกับวันที่ 24 ได้ เป็นเครื่องบินโดรนนะครับบินถ่ายตรงก็ได้ถ่ายเฉียงก็ได้ เดี๋ยวมีอีกม้วนหนึ่งครับสั้นๆที่ราชประสงค์ มันกันนี่อีก นู่นนะครับลิฟต์ไปถึงสนามหลวงนู่นเลย อาจารย์แก้วเขาเดินแค่นี้ครึ่งชั่วโมงวันนั้น เห็นบอกหล่นที่เพลินจิตไปลำนะครับแต่ไม่โดนกระบาลใครปลอดภัย นะครับมีอีกนิดเดียวที่ราชประสงค์ตอนนี้เขาค่อยๆขึ้นเลย แถวแถวราชประสงค์สยามกับหัวถนนสีลมเนี่ย มันเจอที่เมืองซึ่งห้อมล้อมนะครับ มีสะพานลอยมี ฟุตบาทมีห้างร้านซึ่งล้วงเข้าไปอีก นับคำนวณยากที่สุดอันนี้ 5:30 ครับราชประสงค์ กำลังผุดขึ้นมาละ เห็นเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะซ้ายมือ คล้ายๆงานปีใหม่นะฮะที่ตรงนี้ชุมนุมกันคึกคัก เมื่อไม่กี่ปีก่อนนี่กลายเป็นที่ซึ่งมีความเศร้าโศก ไฟไหม้ นี่ครับโดรนขึ้นมาละเหยียดไปถึงประตูน้ำเลยนะฮะ เราเถียงกันไม่แน่ใจว่าคนที่ซุกเข้าไปอยู่ในห้างร้านนี่มันสักกี่เปอร์เซ็นต์ 30% 50% พวกที่มาแล้วกลับไปอีกวนเวียนไปเนี่ยเท่าไหร่ วันนั้นนะครับ ถ้าใครจะจัด ปิดชัตดาวน์กรุงเทพอีกนะครับ ยอมเหล่านี้6ยอมนะอย่าได้พลาดนะครับอโศก ราชประสงค์สยามสีลม นะครับแล้วก็ไปราชดำเนิน
นี่อะไร ใช่ สู้หรือเปล่า ไหม บอกมานี่คือคำอธิบาย มันไม่ใช่เรื่องจำนวน มันเรื่องจิตใจ ออกมาได้ยังไงจากบ้านจากเมืองทั้งบ้านทั้งเมือง
อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นหลักฐานนะครับ จำนวนเที่ยวของรถไฟฟ้า BTS นะครับวันอาทิตย์เนี่ยธรรมดา 300,000 กว่าวันนั้นฟาดเข้าไปเกือบ 700,000 เรียกว่าไม่ต้องหยอดบัตรกันแล้วนะครับไปเก็บปลายทาง ขึ้นมา 90% ได้ รถใต้ดินสายพระราม 4สายนั้นขึ้นมาอีก10,000 20,000 เที่ยว นะฮะ อันนี้ก็เป็นชุดที่3ของการเข้าคลุกคลีกับกรุงเทพของมวลมหาชนนะครับ วันที่ 24 พฤศจิกาวันที่ 9 ธันวา แล้วก็ 22 ธันวา นี่ครับโดรนกำลัง ฉายให้ดูเรา มีบึงมีบริเวณใหญ่ๆของการชุมนุมที่สร้างบรรยากาศแตกต่างได้มากมายนะฮะ อันนี้เป็นย่านทันสมัย
ที่เห็นนี้ คือปัจเจกชน คือคนไทยที่รักชาติบ้านเมือง ไม่ได้มาเพราะสินบน ไม่ได้มาเพราะผลประโยชน์ นี่คือพลังประชาชน ของผู้กล้า ศรัทธาไม่มีทางโอเคครับพี่น้อง พี่น้องครับ มากันทำไม เงินทองก็ไม่ได้ เหนื่อยยาก อากาศก็หนาว ตีนก็เย็นไอกันคอกแคกคอกแคก บ้านก็ไม่กลับ ทำไม เรียนพ่อแม่พี่น้องในประเทศไทยทั้งปวงครับพี่น้องประชาชนทั้งปวง เรามาในฐานะประชาชนเราขอเชิญทุกท่านมาร่วมกับเรา เราถูกทรยศพี่น้อง ทั้งประเทศเข้าใจไหมครับเราถูกทรยศ พี่น้องครับ พี่น้องทางบ้านที่ไม่มา โปรดกรุณาอย่าหาว่าเรา เป็นผู้ก่อความวุ่นวายเป็นเสียงข้างน้อย โปรดถามตัวเอง ทั้งชีวิตเนี่ย ผลประโยชน์จะอยู่แค่ในรั้ว แค่ทำมาหากินกินขี้ปี้นอนเท่านั้นเหรอ นี่คือประชาชนออกมา ออกมา เราไม่ใช่คนบ้า เราเป็นคนทำมาหากิน เราเป็นแต่เพียง มองเห็นมองออกว่าบ้านเมืองถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้ มันไปไม่ได้ ความเป็นประชาชนของเราไม่ได้อยู่แค่หีบเลือกตั้ง เลือกแล้วมึงทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ใช่ไหมพี่น้อง มีดีอะไรก็เสนอตัวมา อย่าไปใช้เงินซื้อคนอื่น ทุจริตติดคุก เสือกหนีไปก็ควรจะอยู่ในที่ชอบที่ชอบ เสือกเอาน้องสาวโง่ๆมาให้เราอีกไอ้ชิบหาย มันเรื่องอะไร คุณเห็นเราเป็นควายเหรอ พี่น้องทางบ้านครับไม่ว่าท่านจะเป็นสีอะไรเถอะครับถามจริงๆเถอะสส ที่เลือกไปเนี่ยเขาแทนเราหรือเปล่า พรรค เพื่อไทยเนี่ย ที่ว่ามี300กว่าคนเนี่ยเวลาเขาโหวตออกเสียงเนี่ยเขาคิดถึงเราหรือเปล่า หรือเขาเป็นควายแล้วแต่ทักษิณจะสั่ง คิดให้ดีใช่เหรอเราเป็นประชาธิปไตยจริงหรือเปล่า บอกว่าบ้านเมืองต้องปกครองด้วยเสียงข้างมาก อะไร ประชาธิปไตยเชื่อถือว่าผู้คนมีสติปัญญา คิดอ่านได้ เพราะฉะนั้นเวลาประชุมกันก็เอาเหตุเอาผลมาตัดสินกันแล้วก็เสียงข้างมากนั่นแหละน่าจะถูกที่สุดแต่พวกเราที่ราชดำเนินขอถามไปยังทางบ้านจริงๆขอถามไปยังทางบ้านไม่ว่าคุณจะสีอะไรที่ไหนก็ตามแต่300เสียงของพรรคทักษิณของพรรคยิ่งลักษณ์น่ะ มันเสียงเดียวควายทั้งนั้นมันแล้วแต่ทักษิณจะสั่งใช่หรือเปล่า นี่แหละคือประชาธิปไตย ไอ้ฤทธิ์ ไอ้ฤทธิ์ มึงแจ้งความกูใช่ไหม พี่น้อง มันบอกจะอายัดบัญชีผม เพราะว่าผมขึ้นมายุยงปลุกปั่น มันผิดอะไร มันผิดที่ไหนเมื่อทรราชครองบ้านครองเมือง เอาคนโง่ๆมาเป็นนายกทำลายบ้านทำลายเมืองเราลุกขึ้นยืนเนี่ยมันผิดตรงไหนมันเป็นกบฏตรงไหนวะไอ้ฤทธิ์ แล้วขอโทษ เอาภาษาพระขุนรามเลยฤทธิ์สมมติกูผิดจริงๆนะ สมมติว่ากูผิดจริงๆศาลตัดสินลงโทษเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเงินที่กูทำมาหากินเก็บไว้ในบัญชีทรัพย์สินวะ มันเกี่ยวอะไร พี่น้องทุกวันนี้นะฮะผมตื่นเช้าผมก็ไปหยอด ATM ดูซิมันจะไหลไหมอ้าวยังไหลอยู่ ตกบ่ายก็ไปหยอดอีกก็ไหลอีกเมื่อไหร่มึงจะยึดทรัพย์กูสักทีไอ้ทาริสมึงแน่มึงเอาเสียวะ พี่น้องครับ นี่ไม่ใช่ประชาธิปไตยครับ ลำพังการมีเลือกตั้ง สมัยฮิตเลอร์ก็มีเลือกตั้ง ฮุนเซนตอนนี้ก็มีเลือกตั้ง พม่าก็มีเลือกตั้ง บังคลาเทศก็มีเลือกตั้ง แต่ทำไมประวัติศาสตร์จารึกหมดเลยว่าเป็นเผด็จการ ลำพังการมีเลือกตั้งมันไม่ได้หมายถึงการเป็นประชาธิปไตย การเป็นประชาธิปไตยข้อแรก ทำไมคนอย่างผม คนอย่างแกนนำคนอย่างอาจารย์เสรี ขึ้นมาพูดมาคิดอย่างที่เราคิดว่าถูกว่าผิด ว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้โดยสงบและโดยวิธีทางรัฐธรรมนูญ ทำไมกฎหมายต้องถูกเลือกใช้ ทำไมต้องถูกเลือกใช้ ทักษิณมันก่อการร้าย ชัดๆฟ้องไปแล้วแล้วมึงถอนฟ้องมันได้ยังไงว่าไอ้ทาริสไอ้ชิบหาย แล้วทำไมคนอย่างพวกผม ไม่ได้คิดอ่านเลย ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เห็นพี่น้องร่วมจิตร่วมใจก็มาคุยกันสู้กันด้วยน้ำจิตน้ำใจ อยากจะเผาบ้านเผาเมืองก็ไม่กล้า อยากจะไป เหยียบบ้านอียิ่งลักษณ์จะตายหาก็ไม่กล้าไม่กล้าทำอ่ะพี่น้องมาโทษ เพราะอะไรครับ เราไม่ยอมเป็นเหมือนพวก ยิ่งลักษณ์ทักษิณเราไม่มีชายชุดดำ เราไม่มีกองกำลัง เราไม่มีศาสตร์เลือดหมูเลือดหมา เราไม่ได้ว่าเดี๋ยวความเกลียดชัง เราตื่นขึ้นมาเรายืนขึ้นมาบอกไปพี่น้องทั้งประเทศบอกจงยืนขึ้นสู้ ปลดบ้านปลดเมืองอย่าให้ระบบผู้แทนถูกยึดโดยเผด็จการก็แค่นั้น แล้วทำไมกฎหมายนี่พี่น้องทำไมกฎหมายมันต้องถูกเลือกใช้ตามต้องการ มันเหมือนกับเรื่องของชาวบ้านนะครับ ซ่องอื่นทำไมไม่จับทำไมจับแต่ซ่องนี้ ทำไมกฎหมายมันถูกเลือกใช้ เพราะไม่จ่ายตังค์ใช่ไหมถึงโดน กฎหมายไม่ควรจะถูกเลือกใช้แบบนี้ ตำรวจควรจะเป็นมือกฎหมาย ไม่ใช่มือแห่งที่เราต้องหวาดกลัวเป็นรัฐตำรวจ คนอย่างเอกยุทธ์นี่อีกกี่ศพ กลือเสะตากใบอีกกี่ศพ ทำไมบ้านเมืองต้องอยู่ด้วยความหวาดกลัว ทำไมต้องอยู่ด้วยการเลือกปฏิบัติ ตำรวจดีๆทำไมไม่ได้ขึ้น ที่ขึ้นมาทำไมมันเป็นตำรวจเหี้ยทั้งนั้นนี่คือปัญหาที่สุดมันคือตรงนี้ มาท้อ บ้านเมืองนี้มีคนดีมีตำรวจดีมีจิตเจตนาอันดี แต่ผีอะไรมันมาสิง ทำให้ความดีมันไม่เป็นประโยชน์ทำไมความชั่วมันมีอำนาจนี่คือปัญหาของเรา สารวัตร10 ล้านตอนนี้ยังจ่ายไม่ได้เชื่อไหมพี่น้อง ศุลกากรก็ซื้อแล้ว ผมนายแก้วสรร อติโพธิอดีตสมาชิกวุฒิสภา ยืนยันเลย ศุลกากรตอนนี้ซื้อตำแหน่ง ผู้จัดการธกส.ซื้อตำแหน่ง สารวัตรซื้อตำแหน่ง ผู้กำกับซื้อตำแหน่ง นายอำเภอซื้อตำแหน่ง แล้วบ้านเมืองมันจะไปได้ยังไงไอ้ชิบหาย นี่คือปัญหา แล้วที่อุบาทที่สุดที่ต้องเป็นจุดแก้ที่สุดก็คือใครเป็นนายกก็ต้องซื้อตำแหน่งใช่ไหมครับ เราไม่เคยเจอพี่น้อง ไม่มียุคไหนสมัยไหนนะครับ ที่ประกันการลงทุนถึงขนาดว่าลงทุนเท่านี้แล้วได้เป็นนายก ไม่เคยมี แล้วยังสามารถระดมทุนได้อีกเอานายทุนอสังหาริมทรัพย์เข้ามา นายทุนช่องสามเข้ามา นายทุนแก๊สเข้ามา นายทุนยานยนต์เข้ามาระดมทุนได้อีก ไม่เคยมีสมัยไหนที่การปกครองกลายเป็นการระดมทุนและลงทุน เพื่อจะต้มยำข่มขืนหากินจากประเทศไทยเห็นประชาชนเป็นเพียงเสียงในคะแนนในโหวต ไม่ควรจะมีพานอันนี้อีกไปแล้วข้างบนนี้ไม่ควรจะมีรัฐธรรมนูญควรจะเป็นหีบเลือกตั้งแล้วมีพวกเหี้ยนี่อยู่ในนั้น นี่ไม่ใช่ประชาธิปไตย นี่ไม่ใช่ประชาธิปไตยพี่น้อง พี่น้องครับ ถามจริง มานั่งอยู่นั่งทำไม เอ้าผัวเมียหรือลูกโทรมาถาม ทำไมยังไม่ยอมกลับ นั่งอยู่ทำไม เขาให้เลือกตั้งแล้ว ต้องการอะไร ต้องการอะไรครับ ทักษิณ ยิ่งลักษณ์ ทำไมไปไล่เขา มันเหี้ย <laughs> พี่น้องครับ ตอบเขาเลยครับ ว่า เราไม่ได้อยากมีเลือกตั้ง สิ่งที่เราต้องการจริงๆคือเราอยากเป็นประชาธิปไตย เราอยากได้ระบบผู้แทนที่เลือกไปแล้วจะสังกัดพรรคอะไรก็แล้วแต่ให้มันแทนเรา โหวตอะไรให้มันคิดถึงเรา ไม่ใช่เป็นควายแล้วแต่เขาจะสั่งใช่ไหมครับ เราไม่ต้องการ ให้นายทุนหรือพ่อค้าที่ไหนมาลงทุนซื้อคนเหมือนซื้อควาย แล้วมาแต่งตัวเป็นสสแล้วโหวตตามที่ชี้ที่สั่ง นี่คือสิ่งที่เราต้องการเราไม่ได้ปฏิเสธการเลือกตั้ง แต่เราไม่ต้องการระบบกฎหมาย ที่ทำให้สสของเรากลายเป็นควายอยู่ใต้อำนาจของนายทุน เราขอปฏิรูปตัวนี้เท่านั้นเราไม่ปฏิเสธเลือกตั้งแต่เลือกตั้งไปแล้วต้องตั้งเป็นคนเป็นผู้แทนไม่ใช่ตั้งให้เป็นควายใช่ไหมครับ เท่านั้น เราต้องการ สื่อ ในสังคม ที่ไม่ถูกครอบงำ ไม่ถูกใครมาคอยดูว่า ประชาชนควรจะรู้อย่างนี้อันนี้ห้ามรู้อันนี้ต้องรู้อันนี้ต้องใส่ไข่ ความเห็นอันนี้ห้ามอันนี้ไม่ห้าม เราไม่ต้องการให้ใครมาเลือกให้เรารู้หรือคิดหรือเห็นใช่ไหมครับ แล้วใคร แค่ละครเหนือเมฆมันยังห้ามไม่ให้ออก ใคร ผู้สื่อข่าวคนนี้อย่าให้ไปติดตามข่าวที่กัมพูชานายกไม่ชอบ เขากำลังกำหนดเขาเห็นเราเป็นกบ ว่าเราควรจะรู้อะไรหรือคิดอะไร เราเลือกใครไป มันก็เลือกใครก็ไม่รู้มาให้เราเลือกพอเราเลือกไปแล้วมันทำอะไร เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำอะไรเราเป็นควายเหรอครับพี่น้อง นี่ต่างหากที่เรามายืนอยู่ตรงนี้ เพราะเราต้องการจะประกาศตัวว่าเราคือประชาชน มีจิตมีวิญญาณมีเสรีภาพ แล้วพี่น้องภาคใต้ โอเค ประชาธิปัตย์แพ้เลือกตั้ง แต่ยึดภาคใต้ได้ ก็สู้กันในสภา แล้วคุณมีสิทธิ์อะไร มาบอกว่าสสประชาธิปัตย์แปรยติอะไรห้ามพูด กูชนะ กูมากกว่ามึงเงียบ แล้วภาคใต้อยู่ที่ไหน คนภาคใต้ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงเป็นควายหรือยังไงทำไมผู้แทนก็พูดไม่ได้ นี่แหละคือปัญหา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต่อสู้พี่น้องไม่ใช่เราปฏิเสธเลือกตั้ง แต่เราเป็นคนมีถูกมีผิด ว่าลำพังแค่เลือกตั้งแต่ถ้าไม่มีถูกมีผิดไม่มีเสรีภาพในสื่อไม่มีเสรีภาพในพรรคไม่มีเสรีภาพในสภาเห็นราษฎรเป็นวัวเป็นควาย ตรงนั้นล่ะที่เราไม่ยอมแล้วเราถึงมาสู้อยู่ตรงนี้ เท่านั้นเองพี่น้องทั้งบ้านทั้งหลาย เราไม่ได้เอาเงินเอาทองเราไม่ได้ม็อบประชาธิปัตย์ เราไม่ใช่ม็อบจะเอาอำนาจ แต่เราเป็นประชาชนที่จะเอาอำนาจเราคืนมา เท่านั้นเอง เท่านั้นเองครับ อย่ามาบอกว่าการยุบสภาคือการคืนอำนาจให้ประชาชน เราไม่เคยมอบอำนาจให้มึงไม่เคยมอบ พวกคุณเป็นแค่พนักงานเจ้าหน้าที่ทำงานเหี้ยๆก็ออกไปไม่ต้องมาอยู่อีกเท่านั้นเอง เราคือเจ้าของ เท่านั้นเองครับ สิทธิ ทุกคนมีสิทธิในชีวิตร่างกายทรัพย์สิน ขอโทษ แล้วหมาที่ไหนยิงพลเอกร่มเกล้า แล้วหมาที่ไหนจะออกนิรโทษ แล้วนี่เหรอคือสิทธิในชีวิตของพลเอกร่มเกล้า พี่น้อง เผามันเลย เอามาคนละลิตรคนละแกลลอนมีอะไรผมรับผิดชอบ แม่งเผาบ้านเผาเมืองแล้วนี่แหละโทษ แล้วบอกว่าบุคคลมีสิทธิในทรัพย์สินเรารัฐไม่ยอมรับคุ้มครองในทรัพย์สิน เพราะไอ้พวกเหี้ยนี่เป็นตัว เผาบ้านเผาเมืองแล้วนี่แหละโทษให้มันยอมเหรอครับ เพราะฉะนั้นพี่น้อง เราไม่ใช่คนเจ้าอารมณ์ เหม็นหน้าไอ้เต้นเหม็นหน้าไอ้ตู่เหม็นหน้ายิ่งลักษณ์ แต่เรามาด้วยหลักการด้วยเหตุผล เราอยากอยู่ในสังคมที่มีเสรีภาพ อยากอยู่ในสังคมที่มีสิทธิ ใครจะค้ายาเสพติดก็สอบสวนเอาสิว่าสืบสวนเอาสิ ไม่ใช่ไปขึ้นบัญชีแล้วยิงทิ้ง พี่น้อง3 จังหวัด เขาจะเชื่อจะเห็นยังไงในทางรุนแรงก็สืบสวนจัดการใช้กระบวนการยุติธรรม ไม่ใช่ไปยิงทิ้งคากรือแซะ ไม่ใช่ไปโยนเขาเป็นศพ ตายคารถทหาร85 ศพ เป็นผมผมก็สู้มากเหมือนกันแล้วว่าไอ้ชิบหาย เรากำลังยืนเพื่อความถูกต้อง เราไม่มีสี เราไม่มีชนชั้น ไม่ใช่เรื่องต่างจังหวัดหรือในเมือง ไม่ใช่เรื่องคนยากหรือคนจนไม่ใช่เรื่องไพร่หรืออำมาตย์ แต่มันเป็นเรื่องของความถูกต้องที่จะอยู่ด้วยกัน ถึงเกิดตรงนี้ ตรงนี้คือประชาชน ไม่มีสีไม่มีเรามีแต่ความสมานฉันท์เพื่อกู้บ้านกู้เมือง เข้าใจไหมไอ้ชิบหาย เท่านั้นเอง ยืนไว้พี่น้อง ยืนไว้ยืนไว้ตรงนี้ บอกไปยังพี่น้องเสื้อแดง เอาความโกรธความเกลียดที่ถูกอัดฉีดนี่ ไหลออกไปไล่มันออกไปไล่ผีตัวนี้ออกไป แล้วมายืนกับพวกเรา พอกันที กับการถูกคนเหี้ยมาล่อมาหลอก กลับมาสมานฉันท์สร้างบ้านสร้างเมือง อย่าให้การเลือกตั้ง มันถูกหลอกถูกใช้ด้วยความโลภความโกรธความหลงความเกลียด เท่านี้เองใช่ไหมพี่น้องที่เราต้องการ เท่านี้เองนะครับใช่หรือเปล่าครับ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่น้อง สิ่งที่เราบอกว่าทักษิณออกไประบอบทักษิณออกไปนี่นะครับ จริงๆมันเป็นสภาพ ทั้ง ระบบ ความคิดและความเคลื่อนไหวที่ต้องชำระสะสาง งานหนักมาก แล้วก็ไม่น่าแปลก ที่ทั้งข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ และธุรกิจ ไม่กล้า ที่จะยืนขึ้น แต่พี่น้องรู้ไหม ในนี้เนี่ยที่นั่งอยู่ข้างๆเนี่ย 20% นี่ข้าราชการทั้งนั้นเชื่อไหมครับ เท่านั้นเอง จิตใจพร้อมหมดแล้วครับ คุณภาพพร้อมหมดแล้ว เหลือแต่เพียงการเดินทาง ที่ได้จังหวะ ไล่ไปทีละ step step เท่านั้น เพราะเรากำลังโตขึ้น ก้าวหน้าขึ้นขอให้รักษาจิตใจ รักษาจุดยืนนี้ไว้ ว่าเราไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามกับใครทั้งนั้น เราคือฝ่ายที่เป็นประสบนิกรรักษาชาติบ้านเมืองใครรักชาติบ้านเมืองให้มาร่วมกับเรา ไม่มีชนชั้นไม่มีสี นี่คือการต่อสู้ระหว่างประชาชนกับคนทรยศเท่านั้น สู้ไม่สู้ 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 โอเคครับตายด้วยกันเป็นด้วยกันขอบคุณฮะ